สั่งให้ออกจากราชการหมอสุพัฒน์พร้อมตั้งกรรมการสอบร้ายแรงศาลไม่ให้ประกันก่อนส่งตัวเข้าเรือนจำยงยุทธลั่นปิดปากไม่พูดเรื่องเอาพายยันนั่งหัวโต๊ะครม.แน่เลขาครม.ชี้บ้านเมืองบริหารด้วยกฎหมายไม่ใช่เสียงวิจารณ์ น้ำป่าทะลักท่วมตลาดท่าประชุมศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีสูงกว่า 90 เซนติเมตรชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 2,000 ครัวเรือน เคี่ยวข่าวให้ข้นคนข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณหนกครับ
วันนี้มาแค่2หน่อนะฮะ
สองคน <laughs> สองหน่อ
อีก2 คน อีกคนหนึ่งไปอยู่ที่ขอนแก่น
ใช่ฮะ
ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับคุณบรรจงนะครับไปร่วมเสวนา 12 ปีเนชั่น
อืม
นะฮะที่เวทีที่ขอนแก่นนะครับก็จะกลับมาวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขาดไป1วันนะฮะตอนนี้เข้าใจว่าก็
ใช่ครับ
ดูเวลาแล้วก็คงจะยังไม่ได้นอนดูเราอยู่ที่โรงแรมด้วยนะฮะ
อืมอืม แล้วนอนอยู่ที่ไหนอะ
ก็คงจะไม่ได้นอนนะคงจะเตร่ๆนะเพราะคุณบรรจงเนี่ยคือชาติก่อนแกเป็นนกฮูก
ต้องออกตอนกลางคืนตลอด
แกเป็นนกฮูก พอแบบกลางคืนปุ๊บแบบโอ้โหตาโตเลย กลางวันใช่ไหมพออยู่กลางวันเนี่ยจะแบบตาแบบจะแบบตีๆ
อืมอืม
พอกลางคืนปุ๊บตาโต
โตแล้วเหรอนั่นอ่ะ
<laughs> ป่านนี้ก็เนี่ยเขาก็เนี่ยก็คงจะเข้าที่พักอีกทีหนึ่งประมาณเที่ยงคืนอ่ะหรือว่าหลังเที่ยงคืน นี่นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้มีแถลงการสำนักพระราชวังนะครับเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่57นะครับวันที่24กันยายนคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานว่าเมื่อวันที่22กันยายนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระประหลอดต่ำนะฮะช่วงเช้าและขึ้นสูง 38.7 องศาเซลเซียสในตอนบ่าย และกลางคืนด้วย ทรงมีพระกัสสะเล็กน้อยนะครับโทษนะทรงมีพระกันสะเล็กน้อยผลการตรวจพระวรกายการหายพระทัยเร็วขึ้นเล็กน้อยการเต้นของพระทัยเร็วขึ้นเล็กน้อยไม่มีพระอาการเจ็บพระนาภีผลการตรวจเอ็กซเรย์พระอุระหรือว่าทรวงอก และการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปรากฏว่าเหมือนเดิมผลการตรวจพระโลหิตแสดงว่ามีการอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียและได้ทำการเพาะเชื้อในพระโลหิตกำลังรอรายงานผลการตรวจนะครับคณะแพทย์จึงได้ขอพระราชทานถวายพระโอสถปฏิชีวนะทางหลอดพระโลหิต เมื่อวานนี้นะครับ23 กันยายน พระประหลอดลดลงสวยพระกยาหารได้และบรรทมได้ดี
ครับ
จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับ สำนักพระราชวังฉบับที่57แล้วนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะฮะ
มา
ดูเรื่องฟ้าฝนกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาปรากฏว่าในกรุงเทพนั้นฝนตกลงมาโอ้โหสู้ใหญ่เลย
ครับ
สู้ใหญ่เลยนะฮะตกไม่นานแต่ว่าตกค่อนข้างที่จะแรง
ครับ
แล้วก็ทำให้บางพื้นที่นั้นเกิดน้ำท่วมขังด้วย
อืม
อย่างผมมาจากช่อง3เนี่ยผ่านทางกรมศุลแล้วก็ก่อนจะเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วน มาลงบางนาโอ้โหน้ำท่วมนะ
ท่วมตรง
ท่วมตรงผิวจราจรแต่ว่าด้านข้างอะแต่ก็เสมอฟุตบาท
อ๋อ
รถไม่กล้าแล่นเลนซ้ายอะ
อืม
รถต้องออกขวาออกขวากัน
อืม
เลนซ้าย2เลนซ้ายเนี่ยรถไม่กล้าแล่น
เพราะว่า
เพราะว่าน้ำมันท่วมขังมาก
อ๋อ
นะฮะเสมอฟุตบาทนะครับ นี่นะฮะ คนก็เลยงงกันใหญ่แล้วไหนบอกลอกท่อลอกท่อแล้วไงลอกท่อแล้วไงทำไมมันถึง
อืม
น้ำยังคงท่วมขังอยู่ได้ นะครับ นี่นะฮะฝนตกลงมาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับซึ่งโดยพยากรณ์โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยบอกนะครับว่า
ครับ
ตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับโดยมากแล้วเนี่ยฝนที่ตกมากที่สุดอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับ 90% นะฮะนอกนั้นไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกแล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับเหล่านี้เนี่ย 70% ของพื้นที่นะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็อยู่ที่ 80% เช่นเดียวกับภาคกลางนะฮะฉะนั้นตะวันออกมากที่สุด 90% กรุงเทพและปริมณฑล 70% ของพื้นที่ นะครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ยังจะมีฝนลงมาอยู่นะฮะ
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับทีมของท่านรองผู้ว่าอาจารย์วัลลภนะครับผอ.สำนักระบายน้ำคุณสัญญาชีนิมิตรก็ได้ประชุมกันแล้วก็ได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั้งด้านตะวันออกตะวันตกของกรุงเทพค่าเฉลี่ยน้ำฝนตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 23 กันยายนนะครับ4 ถึง 23 นะครับมากกว่า 500 มิลลิเมตรหรือมีปริมาตรน้ำรวมทั้งหมด 444 ล้านลูกบาศก์เมตร 444 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่ากับปริมาตรน้ำครึ่งหนึ่งของน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่นะฮะ คือถ้าพูดถึงเขื่อนป่าสักเอามาครึ่งหนึ่งนั่นแหละฮะคือปริมาณฝนที่เทลงมาในกรุงเทพในช่วง 4 ถึง 23 กันยายนนะครับซึ่งกทมก็สามารถระบายน้ำได้เป็นที่น่าพอใจไม่มีน้ำท่วมขังในพื้นที่เกิน 1 วันนะครับส่วนการระบายน้ำบนถนนสายหลักสามารถระบายน้ำกลับสู่สภาวะปกติได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ กทมก็ต้องย้ำนะครับว่าถ้าฝนตกเกิน 60 มิลลิเมตรจำเป็นต้องใช้เวลาในการระบายน้ำและต้องขออภัยที่เกิดน้ำท่วมขังในบางจุดด้วยนะครับกทมก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะ เนื่องจากว่าคือคาดว่าจะมีฝนตกหนักแต่ปริมาณน้ำจะไม่เท่ากับช่วง 20 วันที่ผ่านมาจากนี้ไปนะฮะยังมีฝนอยู่นะครับแต่คงไม่หนักเท่ากับ 4-23 กันยายนที่ผ่านมานะครับ
นี่นะฮะแล้ววันนี้ทางอาจารย์ธนวัฒน์ จารุพงศ์สกุลนะครับจากหน่วยศึกษาภัยพิบัติและข้อสนเทศเชิงศึกษาพื้นที่นะฮะคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บอกว่ากรุงเทพต้องเฝ้าระวังนะฮะช่วงวันที่ 29 ถึง 29 กันยายนถึง 2 ตุลาคมโดยเฉพาะวันอาทิตย์ที่ 30 กันยายนจะเกิดฝนตกหนักนะฮะแล้วก็ต้องลองดูว่าถึงตอนนั้นเนี่ยกรุงเทพจะรองรับน้ำฝนที่ตกหนักได้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ชี้จุดอ่อนของกรุงเทพก็คือว่าจริงอยู่ถึงแม้ว่าจะมีอุโมงค์ระบายน้ำแต่ว่าระบบคลองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพร่องน้ำออกไปน้อยมาก
ครับ
จริงๆต้องพร่องออกไปมากกว่านี้ให้น้ำเหลือน้อยๆหน่อยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็ใช้ระบบท่อ ที่รับน้ำมาจากบนพื้นผิวการจราจรเนี่ยเพื่อที่จะระบายลงสู่คูคลอง ฉะนั้นคูคลองต้องพร่องน้ำมากกว่านี้นะฮะ
นี่นะฮะก็น้ำท่วมที่ปราจีนบุรีนะครับโดยเฉพาะ3อำเภอนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอเมืองและอำเภอกบินบุรีนะครับ
ครับ
ก็น้ำป่าจากสระแก้วก็ไหลลดระดับลงมาจากสระแก้วผ่านเข้ามานะครับสมทบน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ไหลมาจากแควหนุมานนะครับก็ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมอำเภอกบินบุรีศรีมหาโพธิ์นะครับสูงเพิ่มขึ้น จากเดิมเนี่ยประมาณตอนนี้ก็โอ้โหเกือบ2 เมตร
ครับ
นะฮะพื้นที่หลายหมู่บ้านรถยนต์ขนาดเล็กนั้นวิ่งไม่ได้เลยนะครับคือท่วมทั้งอำเภอเลยที่เอ่ยมานะฮะโดยเฉพาะอำเภอกบินบุรีนะครับ ถนนสายหลักอย่างสาย 304 ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับช่วงกิโลเมตรที่ 91 นะครับกรมทางหลวงก็ปิดช่องการจราจรไป1ช่อง ให้รถเนี่ยวิ่งสวนทางกันเป็นระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรนะครับระดับน้ำก็ท่วมนะครับสภาพน้ำตอนนี้กบินบุรีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นและก็ระดับน้ำส่งต่ออำเภอศรีมหาโพธิ์นะฮะที่ระดับน้ำสูง 20-30 เซนติเมตรในพื้นที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้กบินบุรีนี่ 11 ตำบลนะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์8 ตำบล อำเภอกบินบุรีนั้น 2,000 กว่าคนที่เดือดร้อนนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์น้อยกว่าก็1,000 กว่าคนนะครับนาข้าวเสียหายเนี่ยนะครับ 32,000 กว่าไร่นะครับ นี่นะฮะ ที่ปราจีนบุรีนะครับน้ำป่าก็ทะลักเข้ามาถ้าดูเฉพาะช่วงตอนเย็น 5:30 นที่ผ่านมาตอนเย็นนะครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานมาจากที่ปราจีนบุรีน้ำจากต้นแม่น้ำนะฮะก็ไหลลงมาไหลลงมานะครับ แล้วก็ที่โรงเรียนท่าตูมนะครับที่อำเภอศรีมหาโพธิ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณฐานิชเทียนทองก็ไปแจกถุงยางชีพที่นั่นนะครับ นี่นะฮะ ก็ยังท่วมกันอยู่คือท่วมตลอดทั้งวัน
ใช่ครับ นี่นะฮะทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณพิบูลสงวนพงษ์เนี่ย บอกนะครับจากการติดตามสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนาแน่นถึงตกหนักมากนะครับเขาก็เตือน 14 จังหวัดในต่อไปนี้นะครับที่คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ลาดเชิงเขาที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำนะครับใน 14 จังหวัดนี้นะครับต้องรับมือกับภาวะฝนที่จะตกหนักแล้วเผลอๆอาจโดนน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีปราจีนบุรีที่คุณเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะสระแก้วเพิ่งจะมีบิ๊กคลีนนิ่งไปนะฮะ นครนายก ฉะเชิงเทราจันทบุรีชลบุรีระยองตราดสตูลภูเก็ตพังงากระบี่ตรังแล้วก็ระนองนะครับ14 จังหวัดต่อไปนี้ระวังน้ำท่วมฉับพลันอันเนื่องมาจากฝนตกหนักในช่วง 24 ถึง 28 กันยายนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็จังหวัดที่ถูกน้ำท่วมนะครับปรากฏว่าถ้าเราไปดูที่อุตรดิตถ์เนี่ยคนละเรื่องเลย
ครับ
ที่อุตรดิตถ์เนี่ยนะฮะวันนี้ชาวบ้านเขา ขนปลากระชังนะฮะขนปลาที่ปลากระชังนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิมเนี่ยใส่รถบรรทุก ประมาณสัก1 ตันนะครับแล้วก็ไปร้องเรียนกับทางรองผู้ว่าอยากจะให้ช่วยเหลือหน่อยถ้าไม่ช่วยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาปลาทั้ง1 ตันนี้เทลงหน้าจวนผู้ว่าเลยแล้วมันจะส่งกลิ่นเหม็นมากนะครับ
อืม อืม
เพราะเขาบอกว่าที่อุตรดิตถ์เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยนะฮะ พร่องน้ำออกมาจากเขื่อน เหลือวันละ2 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
ซึ่งมันน้อยมากน้อยเจอทั้งทำให้น้ำเนี่ยมันน้อยเกินไปเสร็จแล้วพอน้ำน้อยเกินไปเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงปลากระชังได้เพราะว่าปลากระชังที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยน้ำต้องประมาณสัก เมตรกว่าๆนะครับถ้าตื้นเขินระดับเพียงแค่1 เมตรเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงปลากระชังได้ปรากฏว่าพอเขื่อนสิริกิติ์พร่องน้ำออกมาน้อยปลากระชังที่เขาเลี้ยงไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาทับทิมปลานิลปลากดคังเนี่ยนะฮะ อย่างคุณสุภารัตน์วงศิริเนี่ยเขาเลี้ยงไว้210กระชัง 210,000 ตัวปรากฏว่าตายเนี่ยนะฮะวันหนึ่งเนี่ย 4-5 ตัน
ครับ
ขาดทุนป่นปี้หมดนะฮะ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกนะครับอย่างชาวบ้านเขาบอกนะครับคุณสุรีเผือกไทยเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าคุณจะลดการปล่อยน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย ถ้าบอกล่วงหน้าสักเดือนหนึ่ง2 เดือนเนี่ยโอเคเขาจะได้ไม่ลงปลา
อืม
แต่เขาบอก ปรากฏว่าทางการบอกเขาเนี่ยนะฮะ ล่วงหน้าเพียงแค่วันสองวัน
อืม
ไม่ใช่เดือน2 เดือนนะ
ครับ
วันสองวันเขาบอกวันสองวันเขาจะไปเตรียมอะไรทันนะปลาเปลืออะไรเขาลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วคุณมาบอกก่อนหน้านั้น2
เออ
วันว่าจะพร่องน้ำลงมาน้อยหน่อยนะโอ้โหเรียบร้อยเลย
อืม
ตอนนี้เขาเลยบอกว่าอยากจะให้เขื่อนเนี่ยปล่อยน้ำลงมามากหน่อยไม่งั้นปลาเขาเสียหายตอนนี้ทางรองผู้ว่าก็แก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับด้วยการเอารถไปดูดทรายออกมา ดูดทรายเพื่อให้น้ำเนี่ยมันลึกมากขึ้นเพื่อที่จะได้เลี้ยงปลาได้นะฮะ
ครับ
นี่นะครับ ที่อุตรดิตถ์นะครับ
แล้วก็ผลจากที่คุณปลอบประสบสุรสวดีนะครับประธานกบอ.ได้ประกาศว่าอยากจะสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นนะครับเมษายนนั้นก็จะเริ่มเลยนะครับแล้วก็จะกำหนดเสร็จ 2-3 ปีข้างหน้าวันนี้ประธานสมัชชาองค์กรเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมคุณหานรงค์เยาวเลิศนะครับก็ออกมาให้ความเห็นนะครับไม่เห็นด้วยกับการจะสร้างเขื่อนนี้บอกว่าเขื่อนนี้เป็นเขื่อนที่ทุกรัฐบาลพยายามจะผลักดันมาหลายสมัยแล้วนะครับมีการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า EIA มาก็เป็น 10 ปีแล้วถ้าจะมีการสร้างใหม่เนี่ยคุณปลอบประสบก็ต้องไปศึกษาใหม่
ครับ
จะมาอ้างว่าเคยทำ EIA ไว้แล้วเอาของเก่ามาใช้เนี่ยมันไม่ได้เพราะมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับคือตอนนี้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นมูลค่าป่าสักทองเฉลี่ยไร่ละ 25,000 บาทนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยมันไม่ใช่ 25,000 บาทต่อลูกบาศก์เมตรแล้วมันเป็น 45,000 บาทต่อลูกบาศก์เมตรมากกว่าเดิม 2 เท่านะครับผลกระทบต่อชุมชน 4 หมู่บ้าน 713 ครัวเรือนนะฮะก็เป็นตัวเลขเก่าตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วถ้าจะมีการปัดฝุ่นโครงการนี้กี่ยุคกี่สมัยกี่รัฐบาลชาวบ้านนักอนุรักษ์ก็จะไม่ยอมให้มีการสร้างเขื่อนอย่างแน่นอนเพราะผลกระทบมันมีมากกว่าการผลักดันเขื่อนว่าจะช่วยป้องกันน้ำท่วมตามข้ออ้างของนายปลอบประสบนั้นไม่จริงนะครับเพราะในข้อเท็จจริงชัดเจนแล้วว่า น้ำท่วมในพื้นที่สุโขทัยพิษณุโลกไม่เกี่ยวกับการไม่มีเขื่อนแก่งเสือเต้นแต่พบว่ามาจากฝนที่ตกหนักแถวพื้นที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่และศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งอยู่ใต้จุดสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นและเป็นพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับถ้าคุณปลอบประสบจะสร้างเขื่อนทางนี้ก็บอกว่าไปหาพื้นที่แก้มลิงรับน้ำสัก1 ล้านไร่มารองรับน้ำส่วนเกินเนี่ยไม่ง่ายกว่าเหรอ นี่นะฮะ
ไปดูพวกแก้มลิงดีกว่า
ใช่ฮะ ถ้าสร้างเขื่อนนั้นก็สูญเสียป่าไม้เป็นแสนแสนไร่นะฮะ
ใช่ครับ เอาละครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูวันนี้เราจะแท็กเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาอธิบายกัน
ครับ
ช่วงหน้านะครับ